ครับผมเด่นเจริญยนต์นะครับ วันนี้ผมมีรถไถ สี่คันมานำเสนอนะครับ คันแรกนะครับ คันนี้เป็น คูโบต้า อาร์ ที นะครับ อาร์ ที เก้าสิบ นะครับ สีเดิมๆอยู่ครับ สาดเลกเกอร์ใหม่ครับ สีเดิมเขาทำความสะอาด มาพร้อมกับโครง เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง นะครับผม สยามตัวนูนเด้อ หางสวยนะครับ ไม่มีรอยเชื่อมเลย สวยแท้แน่นอนครับคันนี้ สนใจสอบถามได้นะครับ คันที่สองเป็นยันม่านะครับผม ที เอฟ หนึ่งศูนย์ห้า ดับเบิลยู พี อาร์ สอง ตัวนี้เป็นเครื่องใหม่นะครับ มาพร้อมกับโครงลุงเพชรครับผม เกียร์แน่นๆเลย สวยๆนะครับ ลุงเพชรนะครับ คันนี้ซื้อไปไม่มีผิดหวังครับ พร้อมใช้งานเลย มาดูคันที่สาม คันที่สามเป็นคูโบต้า อี ที แปดแรงนะครับ มีตัวนี้ประหยัดน้ำมันครับรุ่นนี้ใช้งานดีใช้งานเบา เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ น้ำมันเครื่องดันดีไฟหน้าติดนะครับหม้อน้ำไม่มีรั่วเกียร์แน่นแท้แน่นอนครับ เดินหน้าสองเกียร์ถอยหลังหนึ่งเกียร์นะครับ ระบบเกียร์ดีครับ ระบบเบรกดีครับ เบรกหัวยกเลยล้อเหล็กพอใช้ได้ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ มาถึงพระเอกของเราหน่อยยันมา ที เอฟ แปดห้า แอล เอ็ม นะครับคันนี้ เครื่องฟิตใหม่ทั้งระบบนะครับ สวยแท้แน่นอนครับ โครงลิงลมสายฟ้านะครับ หางสวยไม่มีรอยเชื่อมนะครับ ระบบเกียร์แน่นครับ เบรกดี เครื่องฟิตเดินเบานิ่มแท้แน่นอนครับ สวยๆนิ่มๆเลย พร้อมใช้งานนะครับ จัดส่งในทั่วประเทศครับ เก็บเงินปลายทางได้ ทองผ่านแน่นๆครับ ให้ดูข้างหลังครับ สวยๆ แบบนี้ที่นี่ทีเดียวครับ เด่นเจริญยนต์นะครับ แทรกเตอร์เดินตามคันนี้สุดยอดครับ ใครได้ไปใช้งานไม่มีผิดหวังคันนี้ครับ เร็วครับตัวนี้ สามเกียร์ เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังหางไม่มีรอยเชื่อมครับ ระบบเบรกดี คลัตช์ดี เครื่องเดินเบานิ่ม โอเค ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ เด่นเจริญยนต์ อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร จัดส่งในทั่วประเทศ เก็บเงินปลายทางได้ครับ